สวัสดีจ้าพี่น้อง รออีกแล้วจ้ารออีกแล้วขาวจักหน่อยเด้อจ้าแต่ว่าเนื้อมันเหลืองงามๆพี่น้อง สาวสารคามรถติด เอาที่มันเป๊ะๆเด้อจ้า <laughs> ทั้งตีดีเป็นพี่น้อง เนื้อมันมันไหมหวานมันไหมคะเนื้อมันจะอุ้ยพี่น้องเห็นบ่จ้า
เว้ยเหลือง
วันนี้โลเท่าไหร่เนื้อ
130 บาท
พอดีกินนั่นแหละสาวสารคามกินจังซี่เด้อพี่น้อง
จ้ะ
เหลืองวันพระเลยเหรอ
มาเด้อจ้าเด้อพอดีกินแกะให้พร้อมนะคะ ระวังรอพี่น้องมึง
อ่ะ
อันนี้แถมบ่
3 โล 7เด้อ
3 โล 7
เบอร์ใหญ่นี่140ลดให้130ให้จ้า
ขอบคุณค่ะ พี่น้องมาเบิ่งการแกะบักทุเรียน เบิ่งแตะมือแม่ค้าเด้อจ้า <laughs> บอกโลดตามสบายบ่เห็นดอกค่ะนี่ล่ะสาวสารคามหน่วยนี้จักบาทจ้ะ
ลูก3 โล 7อ่ะ
3 โล 7เฮาอยากก็กินโลดพี่น้อง <laughs> รอมาพอดีพี่น้องบอกบ่าวสมานจอดรถจอดรถจะถ่ายอยู่นี่ไปซื้อข้าวเดียว มาได้อจ้าผู้ใดอยากกินทุเรียน อันนี้เอามาโชว์ไกลๆก่อน <laughs> ไปใส่กับสไตล์เก่าละมักอ้าง พี่น้องมักอ้างเนื้อเหลืองๆนี่จ้ะมันอยู่ในอันถุงเนาะกะเหลืองอยู่เด้เหลืองงามอยู่กล่องสาวสารคามบ่งามปานใดพี่น้อง ใส่โทรศัพท์ไทยจ้ะเป็นเมารถติดคือใดบุรถติดติดมื้อนี้บอกให้แม่ค้าบอกทุเรียนฟังเนื้อบ่แม่นเนื้อน้ำเนาะ
บ่จ้ะเนื้อแห้งๆเลยใส่บ่ซื้อมา
ซิมก่อนซิมก่อนอันสาวสารคามเป็นนิสัยจังซี่ตัวพี่น้องปากก้องห้องดังแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้พี่น้อง หวานมัน
เอามีดกับไอ้ปาดมา
อันนี้บักทุเรียนนั่นจันทร์คือเก่าบ่
บ่ค่ะสุราษฎร์ค่ะ
อ๋อตอนนี้เดือน 9เดือน 10บักทุเรียนภาคใต้ออกเนาะพี่น้องเนาะโอ้เนื้อมันนี่นะพี่น้องซุ่มกัน <laughs> ป๊าดพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากน้ำสาวสารคาม
คร
ฝากัมาเด้อฝากมาเด้อสิทาจ้าเหลืองเลยพี่น้องป๊าด
บ
งามเด้อค่ะ
เอากองไว้นี่แหละเจ้เดี๋ยวเขาจึงเก็บใส่ถุงอ้างพี่น้องเขานำให้พี่น้องเขาเบิ่งไปนำกันว่าลูกนี่ประมาณจักหน่อยจ้ะ
3 โล 7จักบาท
มันจะได้เยอะเท่าไหร่พี่น้องถ้าเบิ่งนำกันคำแล้วก็กินคือเก่าล่ะสาวสารคามมักอ่างจ้ะมักอ่าง
480
หน่วยนี่480พี่น้องอีหล่าลบก่อนลูก
3 7 2 9 480
ดีบ่ดีเราก็สิแถมแพ็คนั่นดิพี่น้องแล้วว่าเราคิดไว้ในใจซั่นดอกว่า <laughs> สาวสารคามได้ยินแล้วคิด <laughs> เอาแซ่บๆไปเจ๊จะไปใกล้มีดไปอยู่ข้างในมากับบ่แม่มหน่อยพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งน้ำสาวสารคามเพิ่นซอยกันแกะดีดี เสียงรถก็สีดังจังหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพิ่นขายอยู่ข้างทางเลยพี่น้อง สาวสารคามมากินของข้างทางตัว มันแซ่บ มื้อวานนี่ก็กินข้าวปุ้น วานคือมื้อก่อนเนาะ เว้าหลายๆเด้พี่น้อง เป็นคนมักเว้ามักอ้างมักเลาะ พี่น้องเบิ่งเนื้อ เนื้องามๆ ปาดผ่าออกมาบ่แม่นเนื้อแดงแก่ไหวเด้พี่น้อง เหลืองอุยๆเลยพี่น้องเบิ่ง สะออนสะออนสะออน เหลืองอีหลีพี่น้อง เหลืองงามอร่ามเลย โอ้คุ้มค่า
ชิ้นนี้ชิมนะ
ซิมแหน่เพิ่นว่าซิมดูแถมมันสิเบิดล่ะผัวสิบ่ได้กินนำแม่นบ่พี่น้อง
มี
เอาไปให้ผัวกินนำบ่ได้รอนอนนำเขาจักหน่อยแน่เนาะ สาวสารคามมักเว้าซื่อดอกพี่น้องบ่มีหยังดอกจ้ะ
หลายหน่วยอยู่
<laughs> คือบักทุเรียนไปอ้อยบ่าวสมานหาเลาะให้นอนนำมื้อแลง บ่นัวหัวมัน ให้เว้าหาแน่ ให้มีผัวผู้เดียวเนาะเจ๊เนาะ <laughs> เจ๊กินนำลาวประจำพี่น้อง สาวสารคามกินนำเจ้านี่ประจำจ้า แซ่บ แซ่บก็ว่าแซ่บพี่น้อง อยู่ถนนเส้นกรุงเทพกรีฑา ซอย 8 แยก 16 ค่ะ เยื้องๆมาเลยจ้ะ บ่แพง หมอนทองเนื้อดีเนื้อเหลือง หวานกรอบนอกนุ่มใน หอมหวานดีๆ พี่น้องการันตีได้ ถ้ามาซื้อแล้วบ่แซ่บ ด่าสาวสารคามเลย กินนำลาวตลอด แล้วขายหลายปีแล้วพี่น้อง ดูค่ะมา อะไรคะ เลือกโลด
แอบดู
แอบดู
ค่ะ
ลูกเล็กก็มี ลูกใหญ่นั่นแหละมันคุ้ม มันจะได้กิน อุ้ย พี่น้อง บ่แพงหรอกจ้ะ โอ้ย 3,000 กับ 3,000 เด้อ นี่เด้อ เจอ 400 เข้าไปนี่ เบิ่งแม่นพี่น้อง มีแต่พูใหญ่ๆ มักอ้างตัว ช่องสาวสารคามบ่มีหยัง มีแต่อ้างกับเลาะ
อตก. โลลายพันเด้อ
แม่น เนื้อประมาณนี้เกรดเอคือกันเด้อพี่น้อง กินนำเพิ่นตลอด เพิ่นขาย เบิดแล้วพี่น้อง เหลือสามสี่หน่วย มาเด้อผู้ใดอยาก มื้ออื่นก็มาใหม่ มื้ออื่นมาบ่เจ๊ มื้ออื่นมาคือเก่าแล้วว่าพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง พาพี่น้องมาซื้อบักทุเรียนไปกินจ้ะ เอาถุงออกให้แน่นี่ พับๆ นี่สิลาพี่ลาน้องเขาแล้ว ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง มีแต่พูใหญ่ๆ นี่เอาทับกันไว้เจ๊ เออ โอเค พี่น้อง เบิ่ง เท่าใดก็ลูกนี่ ได้หลายเด้พี่น้อง
480 บาท
นั่นน่ะ จ้า ป๊าด สาวสารคามไปซื้ออันอยู่บ้านเขาเลยเลือกเอง บ่ได้หลายปานนี้เด้พี่น้อง อันนี้ 480 บาทนะคะ คุ้มจริงๆ พี่น้อง เนื้อมันเหลืองอยู่ แต่ว่ากล้องเขามันจะขาวจักหน่อย บ่ขาวดอก งามอยู่ โอเค พ้อกันคลิปหน้าจ้า สั้นๆ เอาทุเรียนมาอ้างซื่อๆดอกก่อนนอนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สาวสารคามสิไปเลาะไสหันกับโปรดติดตามตอนต่อไป ลาละพี่น้อง สวัสดีค่ะ